เด็กน้อย เด็กน้อยของย่าอืม ซื้อเสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็กนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่ใน เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ร้านค้า บีแคร์นะคะ บีแคร์หรือ อีแคร์ที่เขาเรียกกันนะคะ มันก็จะประมาณนี้ โซนนี้ก็เป็นของเด็ก มีทุกอย่างนะคะ ของผู้หญิงของคนใหญ่ก็อยู่ข้างโน้นค่ะ นี่ก็ของเด็ก น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็เป็นของผู้หญิง ของคนใหญ่นะคะ ข้างหน้าน้องก็จะเป็น ร้านอาหารนะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารค่ะ เป็นที่ขายอาหาร อันนี้เนื้องัวบดนะคะทุกคน เนื้องัวบดก็ เท่าไหร่อ่ะ กิโลครึ่งนะคะ ร้อยสามสิบห้าโคนค่ะ กิโลครึ่งร้อยสามสิบห้าโคน ร้อยสามสิบห้าโคน เป็นเงินบ้านเราก็ประมาณหกร้อยกว่านะคะ อันนี้ก็ เป็นสันหมูนะคะ ใกล้เอ่อใกล้คริสต์มาสเขาก็จะเอาไว้อบกันนะคะ อันนี้เอ่อ สี่กิโล ยังไม่ถึงร้อยห้าสิบเลยค่ะ สี่กิโลนะคะ สี่กิโลยังไม่ถึงร้อยห้าสิบโคนนะคะ ทุกคนถูกค่ะ ถูกไม่แพง ไม่แพงนะคะ
Ser lidt, ser lidt fjollet ud der.
ไม่แพงค่ะ ไม่แพง เพราะว่าตั้งสี่กิโลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสื้อผ้า ยูนครอบครัวอะไรเขาก็เอามาขายแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อยู่โซน ผักผลไม้นะคะ ที่โปะแบบ เอ่อสามร้อยกรัม สามสิบสองโคนนะคะ อันนี้ เอ่อ อันนี้คือฮิมแบะนะคะ ฮิมแบะจะสีแดง ร้อยยี่สิบห้ากรัม ยี่สิบโคนค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ยี่สิบห้าโคนนะคะ สับปะรดก็มีนะคะทุกคน ทำสำเร็จรูป มาเบิ่งมะเขือเทศ โอ้ย เบิ่งไอ้ตัวน้อย อยากหูอยากเห็น ชะโงกหน้าชะโงกหลัง คุณ โอ้
ไงน้องก็ได้
ไหนฟุตบอลไปไหน ย้ายหายนะฟุตบอล อันนี้ อันนี้มันเหมือนกับพวก เอ่อ กินเป็น snack นะคะทุกคน กินเป็นอาหาร แม่จะไปดูนะ
เป็นเรื่องผสมนะคะ
มะเขือเทศนะคะทุกคน อันนี้ เอ่อ องุ่น องุ่นเขียว องุ่น สีแดง อัน อันนี้ลูกพลับค่ะ ลูกพลับใหญ่มากนะคะทุกคน สี่ลูก สี่ลูกนี้ก็ ยี่สิบห้าโคนก็ประมาณ เอ่อ ยี่สิบห้าโคน ร้อยกว่าบาทค่ะ ร้อยกว่าบาท แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยหกโคน เอากล้วยหน่อยค่ะ กล้วยหกโคนนะคะ เพราะว่าอะไรตอนนี้อะไรต่ออะไรมันก็ขึ้นนะคะทุกคนของแพง ของแพงเอากล้วยไปกินหน่อยค่ะ เพราะว่ากล้วยถูกนะคะ หกโคนนี่ถูก ก้อย
เลือกส้มมาสิ
ก้อย อันเนี้ยไม่ดีนะ
อะไร
เอ่อ แอปเปิลอ่ะ ทำไมซื้อของพิงอ่ะ
เขาก็ชอบกินมันเปรี้ยวหวาน
ไม่ ของพิงมันจะไม่อร่อยนะ ก็เลือกไอ้ที่มันสดสดน้อย
ไม่สดตรงไหน
ผิวไม่เห็นสวยเลย ทั้งนี้เป็นกาแฟเป็นขนมนะคะทุกคน
อยากกินนะหวานไหม
ใช่ไหม โอ้ยองุ่น สับปะรดนะคะ สับปะรดก็ลูกนึงก็ เอ่อ ร้อยบาทนะคะ อันนี้องุ่นลูกใหญ่นะคะ อันนี้แพรค่ะ อันนี้แพร อันนี้แพร
แม่แม่เลือกเลือกอร่อย
ฮะ มันก็จะเปรี้ยวนะคะ มันก็จะ
นะมันไม่เปรี้ยวนะ
มันก็จะเปรี้ยวเป็นบางลูก หวานเป็นบางลูกนะ
หวานแล้วนะ หวานจืด
สแกนดูแปดเอง
เดี๋ยว นี่ไง
นี่ไง
ใส่รถเข็น
เอาเลยนี่ เอาเลยนี่
ใส่รถเข็น
เอาเลย โอ้ น่าสงสารอ่ะ
ยิบแม่
อ่ะ ชิมส้ม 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 ยำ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  โอ้ กินส้ม โอ้ย เปรี้ยว
เปรี้ยวที่ไหนไทก้าหวานก็หวาน
โอ้ อุ้ย ไม่เอา
เดี๋ยวได้ไหม
ของกินมากมายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ส้ม หยิบเลยเนี่ย เอาเนี่ย เอานี่
มาไปหลับ
มึงก็อย่าซื้ออะไรที่ว่ามันหิ้วหนักมันหิ้วอะไรนักว่า
ใส่รถเข็นนี่สิ
แล้วทำไมอันนั้นมันสีทองสีเหลืองผิดปกติแล้วเนี่ย เท่าไหร่
ขาย
อ่ะ
หวานอยู่
เธอว่าจะเอาอันนี้ดี เหมือนมันไม่สวยอ่ะเอา เอา ดูค่ะทุกคน ของกินเยอะแยะนะคะ แพงไหมอันนี้ก็ส้มส้ม
แม่ มันเสียลูกหนึ่งปะเนี่ย
เสียก็เปลี่ยนสิส้มโอค่ะส้มโอ
เสียไม่เสีย
ส้มโอก็มีนะคะ ไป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  บักนัดบักนัดบักนัดเด้อพี่น้อง บักนัด นี่บักส้มโอ เออเขาบอกว่าเป็นสีแดงเด้อค่ะใส่ข้างในมัน เนี่ยเห็นบ่ค่ะ เป็นสีแดงเด้อค่ะ เออส้มโอแดงเอาไหมก้อย เอ็งหิ้วไหวไหม
อะไรใส่รถเข็นอยู่เนี่ย
อันนี้กล้วยนะคะกล้วยกล้วยกล้วย มันก็จะมี มันไม่เหมือนกันเหรอส้มลูกนี้ทำไมมันใหญ่กว่าล่ะก้อย ก็จะมีผลไม้เยอะแยะนะคะทุกคน แอปเปิ้ลมีมะม่วง นี่แอปเปิ้ลมันก็จะมีหลายหลากหลายพันธุ์นะคะทุกคน มะม่วงเหมือนกันค่ะ เพราะอันนี้ก็จะเป็นทางผักนะคะ ทางผักอันโน้นก็เป็นเครื่องดื่มอันนี้ก็เป็นกับข้าวนะคะ มี หลายอย่างค่ะกับข้าวสำเร็จรูปก็มีนะคะทุกคน นี่
ไม่แวะมาเอากับข้าว
กับข้าวสำเร็จรูปนะคะ
ปีก้า
ปลาทอด ไก่อบ ไฟกระเตล่ะ
พวกส้มพวกอะไรนี่แหละ ซื้อของผัก
ห้างก็ใหญ่นะคะห้างใหญ่นะคะทุกคน
ความสุเป็นค่ะ
ห้างใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ดูสิคะแอปเปิล ดูแพรค่ะ รูปเบ้อเลย
อีกเออตอนนี้ดูผักผลไม้อยู่ ไปดูหมู
แอปเปิลนะคะ แอดนั้นขอจบคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แม่มันจะถึงมันจะถึงปินก้าแล้ว
Thank you to everyone.
แม่ลินอะไร